สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมร.ตุลา ภูมิใจนำเสนอ เรื่องราวของพระผงญาณวิลาศปลุกเสกโดยหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับเป็นตอนที่ 2คลิปที่ 2ครับในคลิปที่แล้ว ทราบไปแล้วนะครับว่า ผู้สร้างคือร้อยตำรวจโทประสงค์เจิมพร หรือ หมวดประสงค์ วิธีการ ทำเนื้อพระมวลสารและวิธีการขึ้นรูปองค์พระนั้นทำอย่างไรครับ สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นเรื่องราวต่อจากคลิปที่แล้วครับ มีการสร้างเนื้อพระและปลุกเสกโดยหลวงพ่อแดงทุกวันอังคารและวันพฤหัสของสัปดาห์ตั้งแต่ปี 2509 ครับและกดพิมพ์พระหลวงพ่อแดงท่านเมตตาปลุกเสกและก็มีการจำหน่าย ทางวัดจำหน่ายในราคาองค์ละ200 บาทครับ จนกระทั่ง ในปี 2013 และปี 2014 ครับ มีการสร้างพระเป็นจำนวนมากครับผมขอเรียกว่าเป็นการสร้างพระในชุดที่ 2 ครับ เนื่องจากชาวบ้านนิยมกันมากครับ ทีนี้เป็นธรรมดาของผู้สร้างครับหมวดประสงค์เนี่ย ท่านก็เก็บพระไว้เป็นการส่วนตัวครับตั้งแต่พระชุดแรกและพระชุดที่ 2 ครับ ก็จำหน่ายไปเรื่อยๆครับชาวบ้านนิยมครับ ทีนี้ นอกจากหมวดประสงค์จะเก็บพระที่เป็นองค์แล้วนะครับยังเก็บเนื้อพระครับ เนื้อพระครับที่หลวงพ่อแดงท่านเมตตาปลุกเสกเอาไว้แต่ว่า ยังไม่ได้ขึ้นเป็นองค์พระครับ ภายหลังจากที่หลวงพ่อแดงท่านมรณภาพไปแล้ว ร้อยตำรวจโทประสงค์ครับหรือหมวดประสงค์เนี่ย ท่านนำเนื้อพระ ที่ยังไม่ได้ขึ้นเป็นองค์พระนะครับ มาทำเป็นองค์พระครับแต่ใช้แม่พิมพ์คนละตัวครับ สร้างขึ้นมาใหม่ครับ ผมนึงขอเรียกว่าเป็นพระชุดที่ 3ครับเป็นแม่พิมพ์ ตัวที่ 3ครับแม่พิมพ์ตัวแรกคือพระพิมพ์ตื้นแม่พิมพ์ตัวที่2เนี่ยคือพระ พิมพ์ลึกที่ยืมแม่พิมพ์จากหลวงปู่นาควัดระฆังนะครับแม่พิมพ์ตัวที่ 3เป็นอีกแม่พิมพ์หนึ่งครับ พระชุดแรกนะครับ ในปี 2509 และชุดที่ 2 ในปี 2014 เนี่ย จะมีผงตะไบ อยู่พอให้เห็นนะครับแล้วมีบ้างมากน้อยบ้างครับแต่ชุดที่ 3 ที่ท่าน หมวดประสงค์เนี่ยท่าน สร้างขึ้นมาใหม่เนี่ยครับโดยใช้เนื้อพระเก่า จะปรากฏ ผงตะไบเป็นจำนวนมากกว่าชัดเจนนะครับ เอาละครับเวลาท่านกดพิมพ์พระเป็นองค์พระในพระชุดที่3แล้วท่านเอาไว้ที่ไหนครับพระเนี่ย ท่านยังคงนำพระที่ท่านสร้างขึ้นมาใหม่ครับ ไปกราบขอความเมตตาจากครูบาอาจารย์อีกหลายองค์ครับ ให้ปลุกเสกซ้ำครับ เช่นครับ หลวงพ่อสงฆ์วัดศาลาลอยจังหวัดชุมพร หลวงพ่อหยอดวัดแก้วเจริญจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงปู่แหวนสุจินโน พระพระยานรรัตนราชมานิตหรือเจ้าคุณนอวัดเทพศิรินทราวาสครับ เป็นอย่างไรครับ ความเข้มขลังปลุกเสกเป็นอย่างไรบ้างครับ แน่นอนครับศักดิ์สิทธิ์แน่นอนครับ พระที่ท่านทำในชุดหลังเนี่ยครับ จากนั้นเนี่ยท่านยังแบ่งพระเอาเป็นสองส่วนครับ ส่วนแรกครับ เอาไป กราบขอความเมตตาจากเจ้าวาดวัดบวรนิเวศครับกรุงเทพครับ เอาไว้ในพระอุโบสถครับอีกส่วนหนึ่งครับเอาไว้ที่วัดสุทัศน์ครับ ไว้ในอุโบสถเช่นกันครับ เพื่อท่านมีความเชื่อว่าอย่างนี้ครับนำพระไปไว้ในพระอุโบสถเนี่ย เวลา คณะสงฆ์นั้นทำวัดในโบสถ์เนี่ยครับในพระอุโบสถเนี่ยถือเป็นการปลุกเสกพระไปด้วยครับ นี่แหละครับนี่คือประวัติที่ไม่เคยมีใครทราบครับ ภายหลังจากที่หลวงพ่อแดงท่านมรณภาพไปแล้วนะครับน่าจะประมาณปี2517นะครับโดยประมาณครับ มีเจ้าวาดองค์ใหม่ครับ ของวัดเขาบันอิฐครับชื่อ พระครูประหลัดบุญส่งหรือหลวงพ่อโวกครับ หลวงพ่อโวกเนี่ยท่านเป็นพระที่ช่วยหลวงพ่อแดง และร้อยตำรวจโทประสงค์สร้างพระผงญาณวิลาศมาโดยตลอดนะครับ เมื่อท่านเป็นเจ้าอาวาสเนี่ยท่านต้องการสร้างพระขึ้นใหม่ครับเพื่อจำหน่ายให้ชาวบ้านและนำเงินเข้าวัดครับ หลวงพ่อโวกจึงติดต่อร้อยตำรวจโทประสงค์เพื่อขอแม่พิมพ์ พระนะครับมาสร้าง และยังขอพระผงญาณวิลาศจำนวนหนึ่งที่ร้อยตำรวจโทประสงค์ท่านเก็บเอาไว้เป็นการส่วนตัวครับ นำออกจำหน่ายให้ชาวบ้านทีนี้ครับในยุคนั้นนะครับในยุคของหลวงพ่อโวกเนี่ยครับ ก็จะมีพระสองแบบครับคือพระที่ ร้อยตำรวจโทประสงค์เนี่ยท่านเก็บเอาไว้เป็นการส่วนตัวไม่ว่าจะเป็น พระที่ท่านหลวงพ่อแดงท่านปลุกเสก พระที่สร้างขึ้นทีหลัง แต่เป็นเนื้อพระที่หลวงพ่อแดงท่านปลุกเสกเอาไว้ พร้อมกับพระที่สร้างขึ้นใหม่โดยหลวงพ่อโวกนะครับ วางจำหน่ายที่ทางวัด ในปี2540ครับ มีพยานบุคคลสำคัญท่านหนึ่งครับ ปัจจุบันนี้ท่านยังมีชีวิตอยู่และท่านเป็นผู้ถ่ายทอดเรื่องราวที่ผมเล่าในคลิปนี้และคลิปที่แล้วครับ นั่นคือท่านอาจารย์อดุลฉายอรุณครับ ปัจจุบันท่านอายุประมาณ 72 ปีแล้วครับ ท่านเป็นผู้รับช่วงต่อ พระผงญาณวิลาศจากร้อยตำรวจโทประสงค์ครับ แต่ไม่ปรากฏ ท่านไม่เปิดเผยนะครับว่าเช่าหากันเป็นจำนวนเท่าใด แต่ได้พระมาเป็นจำนวนมากครับและร้อยตำรวจโทประสงค์ท่านเล่าเรื่องราวดังกล่าวนี้ ให้ท่านอาจารย์อดุลฟังครับและท่านอาจารย์อดุล เมตตาผมครับเล่าให้ฟังและมอบพระ ให้ผมชุดหนึ่งนะครับ แล้วก็ ผมต้องขอกราบ ขอบพระคุณท่านอาจารย์อดุลไว้ในโอกาสนี้นะครับที่ได้โปรด ถ่ายทอดให้ผมและ มีโอกาสนำข้อมูลดังกล่าวเนี้ยเผยแพร่ต่อสาธารณชนนะครับ ในปี 2540 ท่านอาจารย์อดุลท่านไปที่วัดเขาบันไดอิฐเพชรบุรีครับ ปรากฏว่าท่านเล่าให้ผมฟังว่า พระผงญาณวิลาศ ของร้อยตำรวจโทประสงค์เนี่ย ทางวัดตั้งราคาถึง 3,000 บาทครับ ส่วนพระที่หลวงพ่อบัวท่านสร้างเอาไว้เนี่ย มีราคา 300 บาทต่อองค์ครับ มีความแตกต่างนะครับ นี่แหละครับ สิ่งที่คนไม่เคยรับรู้นะครับพระหลวงพ่อพระผงญาณวิลาศแดงเนี่ย ร้อยตำรวจโทประสงค์ยังเล่าเรื่องปาฏิหาริย์ให้ท่านอาจารย์อดุลฟังนะครับว่า เกิดปาฏิหาริย์แก่ตัวร้อยตำรวจโทประสงค์นะครับ2 ครั้งครับครั้งแรกร้อยตำรวจโทประสงค์กระโดดร่มร่วมกับเพื่อนตำรวจแต่ร่มท่านไม่กลาง แต่ในระหว่างที่ลอยตัวอยู่ในอากาศนะครับเกิดปรากฏการณ์ว่า อยู่ๆตัวท่านเองก็ลอยไปติด กับเพื่อนตำรวจครับที่ร่มกลางนะครับทำให้ท่านไม่ตกจากอากาศกระแทกสู่พื้นนะครับ ตัวท่านหล่นตกที่พื้นบริเวณที่เป็นทราย จมลงไปในทรายครึ่งตัวครับจึงรอดตายมาได้นะครับ นี่เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับ เอาละครับ สำหรับพระผงญาณวิลาศ ประวัติความเป็นมาเป็นอย่างไรวิธีสร้างอย่างไร ผมนำเสนอสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมร.ตุลาต้องขอกราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อดุลฉายอรุณปรมาจารย์พระเครื่องพระบูชาไทยอีกครั้งหนึ่งไว้ในโอกาสนี้นะครับ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ สำหรับคลิปต่อไปครับเรามาดูกันครับว่า วิธีดูพระผงญาณวิลาศแดง ว่าดูอย่างไรจึงเป็นพระที่ หลวงพ่อแดงท่านเมตตาปลุกเสกไว้ในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ครับ ติดตามกันต่อไปครับเป็นเพียงทางเลือกทางหนึ่งเท่านั้น ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ